ครับ1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์วัฒนูนะครับ ขออนุญาตถ่าย วิดีโอนะครับญาติโยม นะครับอันนี้เป็นบ้าน บ่อชะนิงนะครับญาติโยมบ้านบ่อชะนิง มารอใส่บาตรนะครับคุณบาอาจารย์ วัดบ้านเขาบ่อนะครับ เป็นขากลับนะครับ กลับมาจากบิณฑบาตบ้าน โพนแพงนะครับแต่ว่าด้วยหนทางนะครับมันผ่าน บ้านบ่อชะนิงนะครับญาติโยม บ้านบ่อชะนิงนะครับก็เลยมารอ ใส่บาตรนู้นนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะครับมาเตรียม รอใส่บาตรให้คณะครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับญาติโยมแถวนี้นะครับจะให้การอุปถัมภ์ประถากดูแล วัดวาพระศาสนาด้วยดีตลอดมานะครับ ขออนุญาตถ่าย ไปด้วยบิณฑบาตไปด้วยนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อวันนี้นะครับ สาธุสาธุ อันนี้เป็นญาติโยมบ้านบ่อชะนิงนะครับ มารอดักใส่บาตรคณะครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่นะครับญาติโยมใส่บาตรประจำประจำทุกวันนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ มาถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเด้อค่อยจะลงเฟซนะครับ สาธุอนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์มากนะครับ
ขอบคุณครับขออภัยครับผม
อาจารย์นะครับมาอนุเคราะห์นะครับ
ครับผมครับขอบคุณ
รับบาตรให้นะครับ นี่นะครับญาติโยมกำลังกลับนะครับ ญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับออกมาใส่บาตรให้ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ยังมีอีกอยู่นะครับ โน่นคุณยายคนหนึ่งนะครับ นิมนต์รับให้ผมโหลดเดอร์มีผู้หนึ่งรอเพิ่นใส่บาตรทั้งนาอยู่ นะครับไปโลดครับทั้งนาสุดๆพุ่นละ นะครับยังมีอีกคนหนึ่งอยู่นะครับ เป็นสายบิณฑบาตของครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กับผมอาตมาภาพขออนุญาตมา ถ่ายนะครับวิดีโอ และจะไปลงเฟซทีหลังนะครับเพื่อให้เห็นนะครับบรรยากาศ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเขาบ่อนะครับมารับบิณฑบาต ญาติโยมบ้านโพนแพงนะครับเป็นสายไกล ระยะไปนี่3กิโลนะครับระยะกลับก็3กิโลนะครับ รวมกันเป็น6กิโลนะครับ ครูบาอาจารย์มาประมาณ20กว่ารูปนะครับ อันนี้เป็นสายที่1นะครับสายไกลที่สุด สายรองลงมานะครับบ้าน แสนสุขนะครับครูบาอาจารย์ไปประมาณ40กว่ารูปนะครับ ระยะไปก็2กิโลระยะกลับ2กิโล รวมเป็น4กิโลนะครับ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศเด้อนะครับครูบาอาจารย์ ออกรับสายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกานะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไป ในวัดนะครับเลยไปนี้ก็จะแวะออก ทางนะครับมุ่งหน้า เข้าไปที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีคุณยายคนหนึ่งนะครับรอ ใส่บาตรอยู่นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เจ้าหน้าจังหวัดเจ้าอาวาสวัดบ่อชะนิงนะครับทำให้งด บิณฑบาตก่อนนะครับในบ้านบ่อชะนิงก็เลย ญาติโยมนะครับก็เลยมาดักรอ ใส่บาตรตรงนี้นะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ นี่นะครับญาติโยม เบิดละเด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ ญาติโยมเขามารอใส่บาตรคณะครูบาอาจารย์นะครับ เดินไปข้างหน้ามันจะเป็นถนนลูกรังนะครับ เวลาเดินจะเจ็บเท้านะครับญาติโยม นะครับนำเอาหินลูกรังนะครับมาวาง ถนนไว้นะครับเวลาเดินจะค่อนข้างจะเจ็บเท้านะครับครูบาอาจารย์ก็เลย ใส่รองเท้ามานะครับมาจอดไว้ตรง ถนนใหญ่นี้นะครับ แล้วค่อยเดินบิณฑบาตนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสาลโทนะครับ เป็นหัวหน้าสาย นำพาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คณะพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาตนะครับ มีสามเณรหนึ่งรูปนะครับ นี่นะครับเณรขวัญนะครับ คือบ่ให้เต่ามาบวชนำเหรอ
ติดเรื่องเรียนครับ
โอ้ เต่ายังติดเรื่องเรียนนะครับก็เลยให้เฉพาะ ขวัญนะครับมาบวชนะครับช่วยงาน ครูบาอาจารย์นะครับติดโควิด -19 หยุด โรงเรียนหมดนะครับ อันนี้เดินไปประมาณ100 เมตรนะครับก็จะถึงกัปปิยภูมิโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตอนนี้เดินไขเดินมันแล้วนะครับไม่ได้ เรียงเป็นแถวแล้วนะครับ ดูถนนลูกรังนะครับค่อนข้างจะขรุขระนะครับเวลา เดินไปจะค่อนข้างจะเจ็บเท้านะครับก็เลย ใส่รองเท้ามานะครับแล้วก็มา ถอดไว้ริมถนนนะครับ จากนั้นก็เดินไปตามปกตินะครับ ตอนนี้เป็นขากลับเด้อนะครับ ผ่านป่าตรงนี้นะครับ ก็จะถึง วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เข้าไปที่ กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ จากนั้นครูบาอาจารย์ก็จะนำเอา ข้าวเหนียวนะครับ ที่บิณฑบาตมาได้นะครับ ใส่ในภาชนะไว้นะครับ รวมกันไว้ นะครับ แล้วก็เอาบาตรไปตั้งไว้ก่อนนะครับ ไปทำ ภารกิจต่างๆนะครับ อาบน้ำสรงน้ำ รอสัญญาณระฆังนะครับ แล้วก็ นำบาตรของตัวเองนี่นะครับ มารับ เอาข้าวเหนียวเอาภัตตาหารนะครับ ไปฉันที่อยู่ของตัวเองนะครับ ไม่มีเพลนะครับ วันนี้ไม่มีเพลถ้าไม่มีกิจกรรมงานบวชงานอะไรก็จะ ฉันมื้อเดียวนะครับ แต่ว่าถ้ามี อย่างอื่นนะครับ มีญาติโยมมา บวชนาคนะครับ หรือมี พิเศษจริงๆนะค่อยจะมีภัตตาหารเพลนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ออกด้วยกัน3สายเด้อนะครับ ย้ำอีกนะครับ บ้านโพนแพง บ้านแสนสุข และก็บ้านบ่อชะนิงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ บ้านบ่อชะนิงหยุดงดก่อนนะครับ ครูบาอาจารย์ที่บิณฑบาตได้มานะครับ เป็นข้าวเหนียว ก็จะแปรสภาพนะครับ นำไปรวมกันนะครับ ไม่ใช่แปรสภาพนะครับ จากนั้นก็เป็นอธิษฐานจิตนะครับ สาธุนะครับ ข้าวที่ข้าพเจ้าบิณฑบาตมานะครับ แม่ขาวแม่ชีก็ดีครูบาอาจารย์ที่ทำงาน นะครับ ก่อสร้างคณะช่างนะครับ ไม่ได้ออกบิณฑบาตก็จะได้ฉันข้าวนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ก็เลยทั้งบิณฑบาตมาด้วย แล้วก็มาทำบุญด้วยนะครับ ญาติโยมทำบุญมาต่างหาก แล้วก็ นำมาแล้วก็มาทำบุญต่ออีกนะครับ เหลืออีกประมาณ 50 เมตรนะครับ ก็จะถึงวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเอาไปลง ที่ YouTube หรือ Facebook นะครับ แต่ว่า เวลาลง Facebook นะครับ มันจะบีบ ความละเอียดลงนะครับ เหลือ ไม่มากนะครับ ถ้าไปลง YouTube นะครับ มันจะเหลือความละเอียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายไว้เท่าไหร่ก็จะเหลือเท่านั้นนะครับ ผ้าอาจจะต่างสีกันนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาอยู่ บางรูปก็มาอยู่นานนะครับ มา เข้าปฏิวัติกรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นี่นาน บางรูปก็มา ไม่นานนะครับ แต่ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณ ช่วงหลังปีใหม่มานะครับ ส่วนมากก็มาแต่นู่นนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มา อยู่ตลอดนะครับ ประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งเป็นช่วงโควิด-19 นี้นะครับ รูปที่อยู่นี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ประจำที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ลงฟังพระปาฏิโมกข์ที่ผ่านมานะครับ นับดู101รูปนะครับ แต่มี คณะช่างและก็ภิกษุผู้อาพาธนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับอยู่กุฏิหลังโน้นนะครับใกล้ๆ พระเดชพระคุณหลวงตาเรียกว่าอาคารสัจธรรมนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ที่ไม่สบาย บางรูปก็หนุ่มอยู่นะครับแต่ว่าไม่สบาย นะครับก็ นะครับบางรูปไม่สบายนะครับก็มาพักอยู่ที่นี่นะครับ ดูแลผู้เฒ่านะครับพระอาจารย์วรวุฒินะครับเป็นผู้ดูแลพระผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ภิกษุผู้อาพาธนะครับ นี่นะครับ กุฏิพระเดชพระคุณหลวงตาจะอยู่ตรงกลางนะครับ สันติสุขวิหารนะครับ อาคารสันติสุขวิหารนะครับเป็นที่พักของญาติโยม ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะครับถึงแล้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับมีรถของญาติโยม มาถวายสังฆทานนะครับทำบุญ จอดอยู่ด้านนอกนี้นะครับ ที่มองเห็นด้านหน้านี้เป็นตึกแถวของแม่ชีนะครับ แม่ชีชมพู่นะครับกำลัง ปลูกดอกไม้ไม่รู้จะเป็นดอกหรือเปล่านะครับ <laughs> พอท้วงไม่ได้เลยนะครับ แม่ชีชมพู่เป็นช่างนะครับช่าง ถัก ไม่รู้จะบอกอะไรนะครับว่า เวลาตัดผ้านะครับจะมีฝีมือในด้านตัดผ้าเย็บผ้านะครับ <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตายังไม่มาถึงนะครับเสียง ที่กับปิยภูมิยังไม่ดังนะครับ <laughs> เข้ามาแล้วนะครับในวัดบ้านเขาบ่อนะครับ อันนี้เป็นสายช้าที่สุดสายไกลที่สุดนะครับบ้านโพนแพง นอกนั้นมาก่อนหมดแล้วนะครับ สายบ้านแสนสุขนี่มาถึงก่อนแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องแม่ชีนะครับ แม่ตุ่มจันทาล่างทองบอกว่ามาถ่ายตรงบริเวณห้องแม่ชีน้อยนะครับแต่ว่ามัน มีความไม่พร้อมนะครับก็เลย ได้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คนขับรถพระเดชพระคุณหลวงตามาถึงแล้วนะครับ โน่นนะครับ คณะช่างของวัดบ้านเขาบ่อนะครับ เริ่มงานแต่เช้าๆนะครับ นี่นะครับกำลัง ขุดกำลังทำงานอยู่นะครับ เริ่มแต่เช้าๆจริงๆนะครับดู หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ เป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าคณะนะครับ เตรียมงานกับปิยภูมิลงครัวนะครับ เพิ่มเติมเสริมนะครับตรงไหนที่จะใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ คณะช่างนะครับ มาแต่เช้าๆ เลยนะครับ ญาติโยมนะครับ ที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ ก็มาถวายภัตตาหารนะครับ สาธุนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ โยมแม่อูนะครับ หลายต่อหลายคนด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์มาถึงแล้วก็นำเอาข้าวเหนียวนะครับ ออกจากบาตรนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ก็นำเอาข้าวเหนียวออกจากบาตรนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ โยมพ่อใหญ่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาใส่ที่ครอบด้วยนะครับ กำลังรอความพร้อมอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับ พระอาจารย์จำลอง อัคคเตโชนะครับ เจ้าหน้าที่ไลฟ์สดประจำกัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ กำลังทำหน้าที่นะครับ เอา ขอหยุดการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ พระอาจารย์บอย พระอาจารย์ยิ้มนะครับ พร้อมด้วยคณะนะครับ นำเครื่องสังฆทานนะครับ มาถวายให้คณะพระภิกษุสงฆ์นะครับ แม่ชีแม่ขาวนะครับ สาธุอนุโมทนาเด้อ